ตกใจเลย อุจจาระออกมาแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้ ปกติไหมกำลังบอกอะไรเรากันแน่ ใครเคยเข้าห้องน้ำแล้วตกใจว่าอุจจาระของตัวเองมีสีเขียวบ้างเจจะบอกว่ายังไม่ต้องรีบตกใจแล้วก็ยังไม่ต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะ เพราะมันไม่ได้น่ากลัวกว่าที่คิด
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เรามาดูกันว่าทำไมมันเป็นสีเขียวจริงๆแล้วการที่เรามีอุจจาระที่เป็นสีเขียวเนี่ย
เราไปทำให้เออสีเขียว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 
มันมีหลายสาเหตุเหมือนกันนะหนึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยทานผักใบเขียวเยอะเกินไป เช่นผักโขมบรอกโคลีผักบุ้ง คือพวกนี้เป็นสีจากธรรมชาติที่เราทานเข้าไปใช่ไหม สีคลอโรฟิลล์นั่นเอง เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเข้มและสามารถที่จะออกมาพร้อมกับอุจจาระเราได้เลย ดังนั้นจึงทำให้อุจจาระของเรามีสีเขียว สอง การที่เรากินอาหารที่มันมีสีเขียวก็คล้ายๆกับข้อแรก ชาเขียว น้ำอัดลม สีเขียว สีผสมอาหารพวกนี้จากขนมที่มีสีเขียวเยอะๆทานเข้าไปเยอะๆ พวกนี้ก็สามารถที่จะออกมาพร้อมกับอุจจาระเราได้ ข้อที่สาม เกิดจากการทำงานของลำไส้ของเราที่มันเร็วเกินไป อย่างเช่นเวลาที่เราท้องเสีย หรือในช่วงเวลาที่เรากินยาระบาย น้ำดีที่ช่วยย่อยอาหารที่มาทำให้อุจจาระของเราเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาล แต่ทีนี้มันถูกย่อยไม่หมดใช่ไหม อุจจาระของเราเนี่ยแทนที่จะเป็นสีน้ำตาล แต่มันจะออกมาเป็นสีเขียวแทน